สภาพเส้นทางคือแบบ ไม่น่าเชื่อว่ารถ production Enduro เดิมๆอ่ะ สามารถเอามาขี่ได้อ่ะ มันคือ hard แบบที่เราดูในคลิปต่างประเทศ เอานำสูตรมากันได้อ่ะ ไม่น่าเชื่อ
ว้าวโอเคครับผมตอนนี้อยู่ที่หน้าโชว์รูมของภัทรลพบุรีธุรกิจจำกัด หรือว่าคาวาซากิลพบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อทิพวรรณจันทาทิพย์นะคะ อยู่ร้านภัทรคาวาซากิลพบุรีค่ะ
พี่ครับร้านของคาวาซากิลพบุรีของเราตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตั้งอยู่ถนนนารายณ์มหาราชนะคะ อยู่ติดกับการประปาสระแก้วลพบุรี
ก็คืออยู่ในตัวเมืองลพบุรีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาเนี่ยหาติดต่อได้ทางไหนบ้างอ่ะ
ก็ติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ คาวาซากิภัทรลพบุรี ค่ะ หรือจะเป็น
ภาษาไทยเลยใช่ไหม
ภาษาไทยเลยค่ะ หรือจะเป็น add ไลน์ก็ได้นะคะ @kawasaki_ลพบุรีค่ะ
นี่เลยครับผมพระเอกของเรา KLX 230 ตอนนี้มีรถเยอะไหม
ก็พร้อมส่งนะคะ
นี่ก็คือเป็นตัวสีใหม่เลย
ใช่
แล้วก็ยังมีตัว KLR
KLR ค่ะ 650
ตัวใหญ่ มีครบเลย2ตัว2รุ่นที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับ
บริการในเรื่องของการสั่งอะไหล่นะคะ ก็ได้ตั้งแต่รถเล็ก
อ๋อสั่งอะไรที่นี่ได้
ค่ะ รถเล็กถึงรถใหญ่
อ๋อถึงรถใหญ่เลยอันนี้คือเป็นคาวาซากิเกรด A
ค่ะคลาส A ค่ะ
คลาส A ก็คือขายรถบิ๊กไบค์ด้วย
ค่ะ เต็มรูปแบบเลยในเรื่องของ service เราก็รองรับได้
แล้วก็ถ้าเอารถเข้ามาซ่อม
ได้ค่ะ
ได้เลยต้องแจ้งล่วงหน้าไหม
ก็โทรนัดก็ดีค่ะ
ถ้าแจ้งล่วงหน้าจะได้เตรียมอะไร
ที่เบอร์ 036 412 172
โอเคครับผมก็เส้นทางตรงนี้อยู่ในตัวเมืองหาไม่ยากภัทรลพบุรี
ค่ะคาวาซากิ
คาวาซากิลพบุรีก็ได้นะครับก็จะเจอที่นี่โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นทางที่เราจะไปขี่กัน วันนี้จะดูเดือดแค่ไหนไปดูกันครับ
สีแดง Dirt Line Society สวยวู้ สวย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  ครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ นรก2ซึ่งในนี้ก็เป็นป่าดิบดิบ ดิบดิบจริงๆเพราะยังไม่มีใครมาต้มสุกเลยเนี่ย โอ้ เนี่ยครับตอนนี้มีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับผม เพิ่มเขาเรียกอะไรนะเพิ่มความสนุก เพิ่มความสนุกหรืออะไรวะเนี่ยดอกควายแม่งตอนแรกก็ยากพออยู่แล้ว ดูหินดิ ลื่นปื๊ด โอ้โห ขอบคุณครับไปดีกว่าเดี๋ยวเขาเอาดินมาแปะไป โอ้โหทางนะครับผมนี่มัน เหมือนกับว่า เป็นถนนอยู่อ่ะแล้ว ใครเขาก็เอาหิน มาโปรยไว้ให้อ่ะ ครับตอนนี้เราในสำหรับภาคเช้านะครับแล้วก็มาถึง หมูแดดเดียว ว้าว ครับ สาเหตุนะครับผมคือ เนี่ยดูดิ มันซุยมากเลยอ่ะ มันซุยมากเลยอ่ะ แล้วก็ ตรงนั้นมันเป็นหินไง แล้วก็พอดีว่า หมดแรงไม่ต้องโทษรถไม่ต้องโทษทางโทษคนดีกว่า หมดแรง <laughs> ก็เลยมีสภาพแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวเราดูเพื่อนๆคนอื่นกัน เฮ้ย โอ้ย โอ้โหทำอะไรเขาไม่ได้นะครับเจ้าถิ่น เอายังไง เอายังไง นี่ โอ้โหสุดยอด เสียงมาดี เทคสอง โอ้ยสวยสวย สวย โอ้ยโอ้โหถือว่าเป็น เส้นทางที่สนุกสนานอีกอันหนึ่งนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องนี้ยังไม่สุดนะยังขึ้นไปอีกไกลมาก เนินหมูแดดเดียว ทางอย่างนี้ แขนขาอ่อนแรง แล้วบอกตอนเข้าบอกทางดีๆ
สวรรค์นะครับ
เชื่อทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
สวรรค์นะครับนี่
อะไรกันเนี่ย
สวรรค์นะสวรรค์
เขา9 ชั้นเดินลายไม่ชินแล้วเว้ย
ไม่จบครับยัง
เอาเหรอ เอาเหรอ
ยัง
เอากลับไปกันต่อ
ไป
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่เส้นทางย้อนลายนะครับ นรกสี่ เป็นยังไงเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆด้วย เอาอย่างน้อยก็มีแรงแล้ววะ เอาให้ถึงก่อนดีกว่า นี่ จะบอกว่าเราออกมาเมื่อกี้นะ บ่าย 2ตอนนี้25 นาทีหันไปดูนะตีนเขาอยู่ตรงนั้น
25 นาที
25 นาทีเพิ่งมาได้เท่านี้นะครับ ถ้าเดินนี่ก็คงไปโอ้โหถ้าขับรถนี่ถึงกรุงเทพแล้ว
ถึงเรียกไปแล้ว
แล้วกูมารถเดิมเนี่ยรถเดิมเนี่ย
รถเดิมเอา
พอดีเปิดวิดีโอดู hard enduro แต่ดูผิดไม่ได้ดูจาวิทไงดูคนอื่นไง นี่แม่ง ดอกนี้สุดจริง มาดู โอ้โห150 BF โอ้โห โอ้โห ว้าว เอาประสบปัญหารถแบตหมดหนึ่งคัน เปลี่ยนลายกันแล้วครับผมตอนนี้ ป้า ก็ มาจนถึงตอนนี้ อีก15 นาที6 โมงเย็น นะครับเราขี่กันตั้งกี่โมงนะ10 โมง
10 โมง
10 โมงเช้านะครับระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่ จนถึงตอนนี้นะ13 โล13 โล อาจจะไม่ถึงด้วย
เพราะว่าเราหายไปหนึ่งด่าน
โอ้โห13 โลนะครับกับเส้นทาง Hard Enduro ที่บอกเลยว่าวันนี้ KLX 230 เดิมๆของผม เครื่องเดิมท่อเดิมสามารถจบทริปนี้ได้หมายความว่า คุณก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมาหาพวกเขา นะครับผมกลุ่มอะไรครับ
9 ชั้น
9 ชั้น
เอนดูโร
9 ชั้น Enduro นะครับผม พระพุทธบาทสระบุรีลพบุรี เป็น ว่าง่ายๆก็คือห่างจากตัวเมืองมา20 โลจากตัวเมืองลพบุรีมา20 โลอันนี้ใกล้สุดนะครับแล้วก็นี่ยังไม่หมด ยังมีเส้นทางอีกเยอะ พร้อมให้เชือดแต่บอกเลยว่าเตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับห้ามปาร์ตี้นอนให้พอกินให้อิ่ม นี่ไม่ใช่เส้นทางของเด็กน้อย นะครับที่นี่ของจริง สนใจเส้นทางนะครับติดต่อ
นู่นเลย
นี่
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าสำนักครับแนะนำตัวครับ ตามเบอร์โทรด้านนี้เลยครับผม